สำหรับลูกกอล์ฟนะมันคือถ้า detect เร็วอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันง่ายกับตัวเองว่าขณะคุณพ่อเนี่ยอยู่ในวัยที่ควรต้องไปตรวจแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ไป
ไม่เรารู้เลยว่านี่คือความประมาท
ใช่ค่ะ
Okay. Yeah.
Yo, yo, microphone check.
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
Make it a microphone check. Give it a microphone.
Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการ S Life by สมิติเวชนะคะ รายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพค่ะอ้าวโน้แนะนำคุณหมอเลย เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกับคุณหมอนะคะ จากสมิติเวชนานมากๆ และจริงๆ
ห้าเดือนแล้วค่ะลูก
เนาะห้าเดือนเนาะ
ค่ะ
ลูกกอล์ฟถ่ายก่อนหน้านั้นนะถ่ายเป็นแบบผ่านซูม แต่ว่าคุณแม่เนี่ยนี่บินขึ้นมาจากหาดใหญ่เลย
ใช่
แล้วก็ไม่ได้เจอคุณหมอนานมากนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากหมอแอนนะคะ แพทย์หญิงหม่อมหลวงนะคะธนพัฒน์เทวกุล เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันและและเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ โรงพยาบาลสมิติเวช ศรีนครินทร์ค่ะเย้
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีคุณหมอแอน
สวัสดี
หมอ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณหมอก่อนจะคุยกับคุณหมอหนูต้องขออภัยในชุดหนิวนิดนึงคือ
ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าขัดใจเพราะว่าไม่มีอะไรในตัวที่เข้ากันไปเลยอ่ะที่ตอนนี้คุณแม่รู้สึกไงกับชุดของลูก
ตามสบายเลยค่ะลูก
คุณหมอแอนคะวันนี้เราจะมาคุยประเด็นของเรื่องของการตรวจสุขภาพกัน คือสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่ยังเด็กอยู่เนาะลูกก็เอาอย่างนี้ดีกว่าที่ที่บอกว่าอายุยังน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ลูกก็ไม่รู้ว่าคำว่าอายุน้อยเนี่ยเท่าไหร่แต่สำหรับลูกกอล์ฟเนี่ยลูกกอล์ฟรู้สึกว่าประมาณแบบยี่สิบอะยี่สิบ ยี่สิบไปปลายหรือประมาณแบบสามสิบต้นๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าฉันยังเด็กยังไม่น่าจะป่วย
ค่ะ
ลูกกอล์ฟก็จะรู้สึกได้ว่าถ้าเป็นแก๊งเหล่านี้จะยังไม่ค่อยไปตรวจสุขภาพนะฮะซึ่งถ้าเป็นแบบว่าอย่างคุณแม่ซึ่งตอนนี้คุณแม่อายุเปิดเผยได้ไหมคะ
หกสิบเอ็ดแล้วค่ะย่างค่ะ
อ่า คืออย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะตรวจสุขภาพบ่อยไหม
ประจำปีเลยค่ะทุกปีเลยค่ะลูก
ซึ่งซึ่งอย่างอย่างถ้าเป็นแบบช่วงอายุของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่แปลกใจว่าท่านก็จะแบบโอเคมีการตรวจสุขภาพมีการแบบดูแลตัวเองนึกออกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยกลับมาที่คนที่อายุยังน้อยอะค่ะว่าถ้าคุณไม่ป่วยเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องดีถูกไหมคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะต้องมาแนะนำนิดนึงแล้วกันว่าจริงๆแล้ว range อายุเนาะมันควรจะต้องไปตรวจแล้วหรือยังอะไรเงี้ยเพราะถ้าไม่ไม่ป่วยก็ดีแต่ว่าบางครั้งคือการเจ็บป่วยมันก็ไม่ได้แบบว่าเออ
จำกัดอายุไงว่าวัยไหนวัยไหนใช่
มันไม่ได้จำกัด มันไม่ได้จำกัดอายุจริงๆอะไรเงี้ยดังนั้นเราวันนี้เรามาหาคำตอบกับคุณหมอแอนกันนะคะ
ค่ะ
งั้นลูกก็ขออนุญาตเริ่มถามคำถามแรกเลยนะคะคุณหมอคะเป็นคำถามที่ถามแบบสุดไม่รู้จริงๆทำไมต้องตรวจร่างกาย
คือจริงๆแล้วในเรื่องของการตรวจสุขภาพอะค่ะก็ต้องเรียนตามตรงก่อนว่าบางครั้งอะเราเกิดโรคเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีอาการมาก่อนก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่เราจะมาตรวจสุขภาพได้บางอย่างเนี่ยค่ะถ้าเจอความผิดปกติตั้งแต่เริ่มเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีอาการ
ค่ะ
เรารักษาได้การรักษาที่ว่าเนี่ยอาจจะหมายความว่าคนไข้ได้รับคำแนะนำจากแพทย์แล้วก็มาดูแลตัวเองแล้วก็มีการตรวจติดตามจะเป็นการตรวจเลือดก็ได้หรือว่าสิ่งที่ผิดปกติเช่นยกตัวอย่างอัลตราซาวด์แล้วอาจจะมีไขมันที่ตับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะพอรู้แล้วว่าเริ่มมีก็สามารถที่จะกลับมาบริหารจัดการทั้งอาหารทั้งการออกกำลังกายแปลว่าอะไรคะแปลว่าไขมันที่ตับหายได้นะคะแต่ถ้าเราไม่ตรวจเรารอจนมีอาการแสดงว่าโรคมันดำเนินไปเยอะละการรักษายากขึ้นทานยาหลายอย่างขึ้นและบางครั้งถ้าไปเจอโรคร้ายๆเนี่ยการรักษาอาจจะไม่สามารถที่จะรักษาได้ได้แค่ประคับประคองนะคะซึ่งหมอมองว่าการตรวจสุขภาพเป็นประจำเนี่ยสำคัญค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ
ว่าขณะคุณพ่อเนี่ยอยู่ในวัยที่ควรต้องไปตรวจแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ก็ไม่ไป
ใช่
ครับตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าอะไร
เขาบอก "โอ๊ย ฉันแข็งแรงไม่มีอะไรหรอกไม่เคยมีโรคอะไรเลยตั้งแต่เด็กมาจนอย่างโน้นอย่างเงี้ย"
อืม ค่ะ
มันทำให้เรารู้เลยว่า
ค่ะ
นี่คือความประมาท
ใช่ค่ะเพราะบางคนจะมองว่าบางมีสองแบบค่ะบางคนคือคิดว่าแข็งแรงไม่ต้องตรวจไม่เป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ห้าสิบก็แล้วเจ็ดสิบก็แล้วก็ยังคิดว่าแข็งแรง
ใช่ค่ะ
กับอีกบางกลุ่มหนึ่งอย่างญาติของหมอก็มีค่ะกว่าจะ
ค่ะ
convince ให้มาตรวจคือกลัวแล้วตรวจแล้วเจอ
ใช
อืม
แล้วไปเจ่อโรคร้ายบางทีท่านก็ไม่อยากที่จะต้องใช่ท่านก็ไม่อยากตรวจดีกว่าไม่ต้องรู้ดีกว่าถ้าเป็นอะไรก็คือตายเลย
ใช่ๆทำใจไม่ได้ ถูกต้อง ใช่ อะฮะ
บางคนจะคิดแบบนี้
<laughs> ชอบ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 ใช่อย่างนี้จริงๆลูกเราได้ยินอันนี้บ่อยจริงๆคุณหมออย่ามายุ่งกับฉัน
<laughs> แต่ว่า <laughs>
เออ
เดี๋ยวฉันถึงเวลาฉันก็ไปกับฉันเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลูกกอล์ฟนะมันคือถ้า
ค่ะ ค่ะ
detect เร็วอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันง่ายกับตัวเองแล้วก็โอเคมันเจ็บตอนที่ต้องรับฟังข่าว
ค่ะ
แต่แต่เราหลังจากนั้นมนุษย์เรามันก็จะแบบอ่ะโอเคแล้วไงต่อ
ค่ะ
แล้วก็มันง่ายกับตัวเองและที่สำคัญมันง่ายกับคนรอบข้างสำหรับลูกกอล์ฟนะที่จะรับมือ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบเดินเข้ามาวันนึงในห้องครัวแล้วแบบลูก
<chuckles>
ป้าคันสีแล้วนะแล้วป้า
ค่ะค่ะ
ป้าได้ลมป้าคุณคุณหมอนึกออกมาอันนี้อันนี้คือ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช
สมมุติว่าจินตนาการเป็นเป็น
่
ค่ะ
ครอบครัวเราเองนะ
ค่ะ
range อายุไหนที่คุณหมอรู้สึกว่าอันเนี้ยเริ่มไปตรวจเถอะเอาเอา fact เป็นความจริงเลยค่ะ
คือถ้าเกิดที่โรงพยาบาลนะคะเรียนตามตรงว่าเขาเอ่อ
ค่ะ
provide ในเรื่องของโปรแกรมตรวจสุขภาพเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
โอ
อื้
แสดงว่าสิบห้า
ม
ปีขึ้นไปเนี่ยจนถึงอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คนไข้สามารถมาตรวจสุขภาพได้นะคะแต่ถ้าเกิดอายุที่น้อยกว่า
อ๋อค่ะ
สิบห้า อันนี้คงจะต้องให้อยู่ในการดูแลของคุณหมอเด็ก
อ่า
อาจารย์กุมารแพทย์เนี่ยท่านก็จะเป็นคนดีไซน์เลือกโปรแกรมที่เหมาะกับเด็กในแต่ละช่วงแต่ละวัย
ค่ะ
นะคะแต่ว่าในทุกโรงพยาบาลส่วนใหญ่หรือแม้กระทั่งสมิติเวชเราเนี่ยเรา provide คือตั้งแต่ สิบห้า ขึ้น
โอเค
สิบแปด อยากตรวจไหมอยากตรวจ
อืม อ๋อ
เพราะเราไม่ทราบว่าโอ้โหวันนี้ทุกวันนี้อาหารมันยั่วยวนทุกอย่างเลยบางคนเริ่มเจอน้ำตาลเราจะได้ระมัดระวังกันได้ถูกค่ะ
ใช่
range ต่อไปถัดจากสิบห้า คือคือคือ range ไหนคะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ได้แล้วค่ะคือต้องเรียนตามตรงก่อนว่าการตรวจสุขภาพอะค่ะ
อืม
ถ้าอยากให้ฟิตแต่ละบุคคล เราไม่ทราบหรอกว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนเป็นยังไง อย่างเช่นของอาชีพแพทย์ก็จะมีความเครียด
ใช่
ของคุณครูลูกกอล์ฟก็อาจจะมีในเรื่องของการที่มีความเครียดบ้าง มีความสนุกสนานบ้าง
แล้วก็ต้องตรวจหูแล้วตอนนี้เพราะว่าใส่ face shield จัดรายการตลอดนี่เรื่องจริงคุณหมอไม่ได้เราเล่นเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตรวจเลย
ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราจะเราร่างกายเราไม่เหมือนเดิม
ใช
หรือว่าเราตระหนักเราอยากที่จะอยู่อายุยืนยืนรีบเข้ามาตรวจสุขภาพคือดีที่สุด
่
อื
อืม
ม
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ average ของคนไข้ที่เข้ามาค่ะในแผนกเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณสัก ยี่สิบ ปลายเหมือนที่คุณครูลูกกอล์ฟเข้ามานะคะ ก็เริ่มเข้ามาตรวจแล้วกลุ่มนี้เข้ามาตรวจกันเยอะมากขึ้นค่ะ
อืม อืม
สำหรับสำหรับที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะตอนนี้กลุ่มไหนกลุ่มอายุไหนที่จริงๆก็คือมามาเยอะสุดค่ะ
เอ่อสามสิบขึ้นค่ะ
สามสิบขึ้น
ใช่ สามสิบ ขึ้นมากันเยอะมากขึ้น
แสดงว่าคนเริ่มตื่นตัว
เริ่มตระหนักใช่ค่ะ
ใช่ เริ่มตระหนักมากขึ้นไง
ไม่คือคือง่ายๆในกรณีลูกกอล์ฟสามสิบห้าแล้วพอมันเริ่มสามสิบมันจะรู้สึกแบบมันไม่เหมือนเดิมมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆยังดิฉันยังไม่อยากถึงหกสิบสองนะคะคุณแม่แต่พอเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ ๆ ๆ
สามสิบดิฉันรู้สึกแบบอะไรนี้มันไม่เหมือนเดิมเข้าใจไหมคะเอ้ยทำไมไปเที่ยวกับเพื่อนมาตื่นมาเอ้ยมันไม่สดใสมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวตากล้องก็เป็นเนี่ยคุณพี่อายุเท่าไหร่คะสามสิบเก้าเป็นไงคะ
ไม่เหมือนเดิม
จองงั้นถ้าสมมติว่าเราเราได้ range อายุแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยการเตรียมตัวดีกว่า
ค่ะ
สมมติว่าคนที่เป็นมือใหม่เลย
ค่ะ
กับขาประจำคือลูกกอล์ฟเชื่อว่าขาประจำอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้จริงๆเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเยอะแต่คนที่เป็นมือใหม่มันมีข้อมูลเยอะเหมือนกันว่าบางคนบอกว่าต้องเตรียมตัวสามเดือนบางคนหนึ่งเดือนก็พออะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกกอล์ฟจริงๆหนึ่งวันก่อนไปก็ก็ได้ป่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เพราะอยากรู้ไงเพราะว่าที่เหตุผลที่ที่เหมือนแบบว่าเราก็ไม่กินอะไรไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมคะถ้าจำไม่ผิด
ไม่ค่ะแปดชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
ไม่ค่ะ
ดิฉันทำผิดมาตลอดเหรอ
ค่ะ แปด ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
อะไรนะคะแป๊บนึง
แปด ชั่วโมงค่ะ
เหรอคะดิฉันอดมาตลอดเลยเหรอคะที่ผ่านมาดิฉันจำข้อมูลจากโรงพยาบาลผิดคุณหมอดิฉันยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แปดชั่วโมงเองค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าต้องไม่มีอะไรในตัวดิฉันเลยนอกจากน้ำเปล่า
อันนั้นจะทำให้คนไม่ค่อยอยากไปค่ะ ถ้าต้องอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <chuckles>
อ่ะงั้นความเชื่อที่ผิดซึ่งดิฉันทำมาตลอดแปดเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปตรวจได้
ใช่ค่ะ
คือเหตุผลที่ลูกกอล์ฟแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้เตรียมตัวนานเพราะรู้สึกว่าอยากรู้เลยว่าสมมติว่าเราใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยการออกกำลังกายของเราตอนนี้การกินแบบนี้การพักผ่อนแบบนี้
ค่ะ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นยังไงอันนี้ของความเชื่อลูกกอล์ฟ
ค่ะ
แต่คราวนี้กลับมาที่คำถามตกลงมันต้องเตรียมตัวนานถึงเดือนหรือสามเดือนเหรอครับคุณหมอ
คือ เอาจริงๆมันมันไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะนะคะ
ไม่ต้องเลยค่ะใช่
เพราะว่าคือเราใช้ชีวิตแบบไหน
อือฮึ
ใช่ไหมคะ บางคนอุ๊ยดูแลสุขภาพดี เราอยากรู้ว่าสุขภาพเราเป็นยังไง คุณก็เข้าไปตรวจสุขภาพ
ใช่
ขอแค่เพียงคุณงดน้ำงดอาหารแค่นั้นเอง แปดชั่วโมง
อือฮึอืม
แต่กับบางคนบอกว่าโอ้ยทานอาหารเต็มที่เลย
อืม
พอจะหนึ่งเดือนขอปั่นเลือดหน่อย ซึ่งอันนี้หมอไม่
อืม
อ
แนะนำ
ใช
ค่ะ
า
่
เพราะว่าบางทีอ่ะวัยรุ่นบางคนจะบอกโอ้ยอยากให้ผลมันดูดีอ่ะ
อ้าว
ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ไม่ถูกต้อง เหมือนเราหลอกตัวเองนิด
ใช
อันนี้คือการที่เรามาเตรียม
่ใช่
เตรียมเหมือนแบบว่า โอ๊ย เราสวยงามเลยไปตรวจปุ๊บเพอร์เฟกต์
ๆอ่ะใช่
อย่างเงี้ย ออกมา
อา
ใช่ แล้วถามว่า แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาเป็นไงคะ น้ำตาลกระฉูด ไขมันกระฉูด พวกนี้มันสะสมในหลอดเลือด
อืม
ใช
มันสะสม่ในร่างกายเรา แล้วมันก็ค่อยๆเกิดโรค แต่เราแค่มาปั่นเลือดในช่วงแรกๆเนี่ย เพื่อให้ผลมันดูดีอ่ะ มันดูดีแค่ตรงนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วร่างกายเราดีจริงหรือเปล่า
อืม
ฉะนั้นเราใช้ชีวิตแบบไหน เราทำแบบนั้นเลย แล้วเราจะได้รู้ว่าอาหารแบบนี้ไม่ถูกต้อง การนอนแบบนี้อ่ะฮอร์โมนเริ่มรวนแล้วนะคะ เราจะได้รู้ว่าเรากลับมาดูแลสุขภาพใหม่ไม่ไม่ไม่ควรหลอกตัวเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
หมอไม่แนะนำจริงๆค่ะในเรื่องของการปั่นค่าเลือดนะคะ เพราะมันจะทำให้ในเรื่องของสุขภาพที่แท้จริงอ่ะมันไม่ถูกเปิดเผยออกมา กลายเป็นว่าเราปกปิดเราซ่อนเร้นนะคะ แล้วทำให้เกิดปัญหากับสุขภาพเยอะๆตามมา ไม่แนะนำค่ะ
โอเคนะคะ อ่า คำถามต่อไปน่าสนใจมาก ลูกกอล์ฟอยากรู้เลยค่ะ ความแตกต่างของการตรวจร่างกายในแต่ละช่วงอายุค่ะคุณหมอ
ค่ะ คือโปรแกรมที่เวลาที่โรงพยาบาลเขานำเสนอนะคะ เขาจัดเตรียมให้กับคนไข้เนี่ย สมมุติยกตัวอย่างเมื่อสักครู่หมอเรียนให้ทราบแล้วว่าตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
ค่ะ
เขาก็จะดูแค่เป็นพื้นฐาน เบสิกเฉยๆนะคะ
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยโรคอ้วนเนี่ยคืบคลานเข้ามาในเด็กที่อายุน้อยมากขึ้น
อืม
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจน้ำตาล ตรวจไขมันนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี อันนี้จำเป็น เราจะได้รู้ แล้วเด็กบางท่านนะคะ สมมติ สิบห้า ปีก็ไม่ควรเรียกเด็กแล้วนะแต่ว่าในวัยช่วงประมาณนี้ค่ะ
ใช่
บางคนจะเป็นคนที่ช่างเลือก
อืม
ผักก็ไม่ทาน อาหารก็เนื้อสัตว์บางทีก็ไปเลือกอีก
ใช
เน้นแบ่บลูกชิ้นทอด เอิ่ม ไส้กรอกทอด ฉะนั้นพวกนี้สารอาหารมันไม่พอ แล้วกลายเป็นว่าเราเจอปัญหาคือภาวะซีดหรือโลหิตจาง แล้วเราไม่รู้ตัว
อืม
ฉะนั้นพวกนี้เป็นพื้นฐานสำหรับอายุไม่เยอะนะคะ
อืม
แล้วก็ดูค่าไตค่าตับ แต่พออายุที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เช่น สามสิบห้า นะคะ สี่สิบห้า
อืม
มากขึ้นเนี่ย เริ่มตรวจที่มันละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วบางครั้งการตรวจสุขภาพขอเรียนตามตรงว่าถ้าเลือกให้มันสัมพันธ์กับกรรมพันธุ์เราด้วยจะยิ่งดี อย่างเช่นบางคนอาจจะมีในเรื่องของพวกถุงน้ำเนื้องอกใช่ไหมคะที่มดลูก
อืม
สมมติยกตัวอย่างคุณแม่เป็นลูกคนไข้ที่มาตรวจก็ควรต้องเลือกโปรแกรม สมมติคนไข้อาจจะอายุแค่ ยี่สิบ โอ้ยอัลตราซาวด์ไม่จำเป็น แต่กรรมพันธุ์มีฉะนั้นเราก็ควร
อืม
อืม
ต้องไปเลือกอัลตราซาวด์ช่องท้องดูด้วย
ค่ะ
ว่ามีเนื้องอกหรือเปล่าใช่ไหมเพราะพวกนี้มันเป็นทางกรรมพันธุ์ได้ หรือไลฟ์สไตล์บางคน อายุน้อยแต่โอ้โหใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไรสุดเหวี่ยงมาก
อืม
ฉะนั้นคิดว่าแข็งแรงนะคะ จริงๆกลุ่มพวกนี้จะต้องไปเลือกโปรแกรมที่อาจจะดู comprehensive มากขึ้นละเอียดมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะชีวิตเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
บางท่านนอนดึกมากๆใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะมีการเทรดหุ้นเยอะๆ เครียดมากๆ ฉะนั้นโปรแกรมเล็กเหมาะกับอายุอาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่
อืม
ฉะนั้นบางทีอาจจะต้องไป match ไปฟิตกับบุคคลคนนั้นด้วย
ซึ่งสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าการตรวจร่างกายมันเป็นเหมือนแบบมัน tailor made มากเลยเนาะ
จริงค่ะ
มันไม่สามารถมานั่งพูดแบบว่าได้ว่าอะ
วัยไหน เวลาไหน อายุ
มัน
ใช่ค่ะ
เท่าไร
เหมือนตัดชุดของเธอก็คือเนี่ยเธอตรวจแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นจริงๆก็คือนั่นแหละไปไปไปที่โรงพยาบาลนะคะมาที่สมิติเวช
คุณหมอคะ อย่างเหมือนเวลาไปตรวจร่างกาย
ค่ะ
อย่างเงี้ย แล้วผลที่มันออกมาอย่างเหมือน เอ่อ ค่าของ เอ่อ คอเลสเตอรอล หรือว่า เอ่อ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลแล้วก็ไขมัน อะไรพวกนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันส่งผลกับร่างกายเรายังไงบ้างคะ?
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่าในเรื่องของผลตรวจมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวหมอจะลองแนะนำดูนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า อย่างเช่นของที่ เอ่อ สมิติเวชเราจะมีเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นสมิติเวช plus นะคะ
ค่ะ
ผลตรวจทั้งหมดเนี่ยจะถูก เอ่อ โหลดขึ้นอยู่ในระบบนี้นะคะคนไข้ไปไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ตามสามารถที่จะเปิดดูได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่ะ ลองดูนะคะ ในนี้ก็จะมีในทั้งว่าคุณหมอเจ้าของไข้ที่วันนั้นตรวจให้คุณแม่ เป็นอาจารย์ท่านไหนวินิจฉัยโรคเป็นอะไรในวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
แอปพลิเคชันนี้ดีลูกกอล์ฟใช้อยู่ค่ะ
นะคะ ค่ะ เยี่ยมค่ะ
ดีค่ะ
ฉะนั้นเราลองมาดูว่าถ้าเป็นในเรื่องของไขมันที่คุณแม่ถามหมอ คือไขมันคอเลสเตอรอลอะค่ะจริงๆมันเป็นไขมันที่มีทั้งประโยชน์แล้วก็ให้โทษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประโยชน์ก็คือคอเลสเตอรอลรวมเนี่ยเป็นตัวที่ตั้งต้นของพวกกลุ่มฮอร์โมนทั้งหลาย
ค่ะ
นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของพวก cell membrane คือเยื่อหุ้มเซลล์ของร่างกายเรา
อืมค่ะ
นี่คือประโยชน์นะคะฉะนั้นก็ไม่ควรน้อยเกินไป
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเยอะๆมันก็ไปมีผลกับหลอดเลือด อย่างคอเลสเตอรอลก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะก็คือไขมันที่ดีคือ
ค่ะ
เอช ดี แอลแล้วก็ไขมันที่ไม่ดีคือ
อืม
แอล ดี แอล นี่เราลองมาดูในเรื่องของคอเลสเตอรอลรวมที่หมอบอกว่ามันเป็นตัวที่ทั้งดีและไม่ดีนะคะตัวนี้ค่ะของคนไข้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เขาให้น้อยกว่า สองร้อย ของคนไข้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก
ดีมากเลยค่ะ
แต่บางครั้งคอเลสเตอรอลรวมถ้าต่ำไปมันก็ไปมีผลกับฮอร์โมน เพราะเมื่อสักครู่เรียนแล้วว่ามันเป็นตัวตั้งต้นฮอร์โมนนะคะ
อืม
ฉะนั้นวิธีแนะนำของแพทย์ก็จะบอกว่าคนไข้ก็ต้องพยายามหาอาหารที่เป็นไขมันดี
ค่ะ
พวกธัญพืชต่างๆ ใช่ไหมคะพวกอะโวใช่
ถั่วอะไรพวกนั้นค่ะ
พวกถั่ว พวกอะโวคาโดต่างๆ พวกนี้เป็นไขมันดี เราเสริม ซึ่งพวกนี้มันไม่ไปเพิ่ม แอล ดี แอล นะคะ แต่มันทำให้คอเลสเตอรอลรวมดีขึ้น ดูน้ำตาลดีกว่า เมื่อกี้คุณแม่ถามหมอเรื่องน้ำตาลนะคะอย่าง
ใช่ค่ะ
กลูโคสอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อย่าง fasting blood sugar พวกนี้เนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดว่าระดับน้ำตาลเนี่ยนะคะ ไม่เกิน เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่นอกเหนือจากนั้นเราจะมีการดูพวกน้ำตาลสะสม
ค่ะ
นะคะ คือตัว ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี
อืม
คนปกติเนี่ยต้องให้น้อยกว่า ห้าจุดเจ็ด นะคะ อย่างเคสนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถือว่าค่อนข้างดี
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะในการที่แปลผล
อา อธิบายชัดเจนมากค่ะคุณหมอ
นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆผลจริงๆพวกผลอย่างเงี้ยลูกก็ว่ามันมันมันก็ต้องคุยกับแพทย์ถ้าเราไม่เข้าใจเนาะแต่
เรา เราตรวจอะไรทุกอย่างเสร็จ คุณหมอก็จะมาอธิบายตามหลังให้เราทุกครั้งอะซึ่ง
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
เราก็เข้าใจชัดเจนไงลูก
คือพวกศัพท์เทคนิคคุณไม่ต้องกังวลมากหรอกเพราะไม่งั้นดิฉันเคยพยายามจะอ่านดิฉันรู้สึกป่วยเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่จริงๆคุณหมอคะลูกก็มีคำถามหนึ่งที่แบบคนสงสัยเยอะเหมือนกันว่าหลายเอ่อไม่กล้าไปตรวจเพราะว่ากลัวมันจะมีผลเสีย
ค่ะ
ต่อร่างกายเช่นแบบเครื่องเอ็กซเรย์อาจจะส่งผลอะไรต่อเราไหมหรือการเอาตัวเราเข้าไปในเครื่องอะไรก็ไม่รู้วืดแล้วดูในหนังมาอย่างเงี้ยอ้าแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันจะส่งผลอะไรต่อฉันหรือเปล่ามีผลเสียอะไรไหมคะการตรวจร่างกาย
คือมันจะมีบางท่านนะคะที่เขาจะกลัวว่า เอ๊ะ พวกรังสีเอ็กซเรย์มันจะทำให้เกิดพวกมะเร็งหรือเปล่า
อืม
นะคะ จริงๆต้องเรียนตามตรงก่อนว่าอย่าง เอ่อ ของรังสีวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยอ่ะ ก็จะมีการกำหนดนะคะ
ค่ะ
ปริมาณของรังสีที่จะมีผลต่อการเกิดมะเร็งเนี่ย เขามีการกำหนดชัดเจน
อือฮึ
ทีนี้ถ้าเกิดมองในแง่ของ general X-ray คืออย่างเช่น เอ็กซเรย์ปอด
ค่ะ
นะคะ หรือ เอ็กซเรย์กระดูกแขนขาทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆปริมาณเนี่ยค่อนข้างต่ำมาก หน่วยของรังสีก็จะใช้คำว่าเป็นมิลลิซีเวิร์ต
อืม
นะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งน้อยมากๆ แล้วถ้าเกิดไปตรวจพวกความหนาแน่นมวลกระดูกใช่ไหมคะ
อืม
พวกนี้ยิ่งน้อย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้รับรังสีเนี่ยค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของอย่างเช่นพวก Mammogram Mammogram ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ก็ยังค่อนข้างต่ำมาก แล้วเราตรวจเพียงแค่ปีละครั้ง
ค่ะ
เราไม่ได้ไปตรวจทุกๆเดือนนะคะ ที่เราจะต้องกลัว
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆพวกเครื่องมือพวกนี้มันยังเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะตรวจคัดกรองโรค คือถ้าเกิดโรคมันส่งผลเสียมากกว่า แต่รังสีพวกนี้มันไม่ได้กระทบเรามาก แต่ถ้าเป็นเรื่องของ
อืม
ซี ที สแกน อาจจะเรียนตามตรงว่ารังสีจะเยอะขึ้นนะคะ
อืม
ก็ตั้งแต่แล้วแต่ว่าจะเป็นรังสีเอ่อ ซี ที สมอง ซีที ปอด
อืม
นะคะ หรือแม้กระทั่งของ ซี ที ช่องท้อง พวกนี้ก็ range ตั้งแต่ประมาณ สอง ถึงยาวไปจนถึงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ มิลลิซีเวิร์ตฉะนั้น
อืม
ซี ที จะไม่ได้อยู่ในโปรแกรมตรวจสุขภาพเป็นประจำ จะ
ค่ะ
โอเค
ตรวจเมื่อคนไข้มีอาการ ฉะนั้นเวลาที่แพทย์เลือกแพทย์จะต้องมองแล้วว่าคนไข้เนี่ย benefit กับข้อเสีย
อืม
หมอจะ weight ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องของตรวจสุขภาพไม่น่ากังวลค่ะ
โอเคค่ะคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือการตรวจเชิงลึก
ค่ะ ค่ะ
ในระดับยีนอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันคือการตรวจอะไรแล้วมันบอกผลอะไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ยีนเนี่ยเป็นในเรื่องของพวกการตรวจพันธุกรรม พวกนี้คืออยู่ในร่างกายเรานะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง แปลว่าอะไร แปลว่าเราตรวจเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิต เขาก็จะมีการแบ่งค่ะในเรื่องของโปรแกรมการตรวจยีนเป็นแบบคัดกรองโรคนะคะ
อืม
หนึ่งในเรื่องของพวกโรคความเสี่ยงต่างๆ จะเสี่ยงต่อความดันนะคะ เสี่ยงต่อมะเร็งอะไรพวกนี้ต่างๆนะคะเสี่ยงต่อพวกโรคหัวใจ
อืม
เขาก็จะมี อย่างที่สองก็จะดูในเรื่องของพวกพาหะของการเกิดโรคพันธุกรรม ซึ่งพวกนี้สามารถส่งต่อลูกหลานได้นะคะ
อืม
แล้วก็ดูในเรื่องของการตอบสนองต่อการใช้ยา ซึ่งอันนี้หมอชอบมาก เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราให้ยาคนไข้เนี่ยจะมีผลเสียมีผลข้างเคียงหรือเปล่า อย่างเช่นยาลดไขมัน
อืม
อืม
บางท่านทานแล้วค่าตับขึ้น บางท่านบางท่านทานแล้วมีในเรื่องของพวกกล้ามเนื้อ ค่ากล้ามเนื้อเกิดขึ้น เช่น คนไข้มีปัญหาเมื่อยขาปวดขาแล้วกลายเป็นเอนไซม์กล้ามเนื้อขึ้น
เมื่อย
แต่ถ้าเราตรวจตัวนี้พอแพทย์รู้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเคสนี้เป็นเคสที่ต้องระวังยาตัวนี้ แพทย์จะระมัดระวังมากขึ้น ค่ะ ก็ถ้าคุณไม่ป่วยเลยเนี่ยค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าบางครั้งโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ ก็ไม่มีสัญญาณที่จะบอกเรานะคะ ว่าจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ ฉะนั้นหมั่นฟิตสุขภาพแล้วก็ตรวจร่างกายเป็นประจำดีค่ะ
คุณหมอแอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีมากจบตรงนี้ค่ะก็วันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณนะคุณหมอคุณหมอแอนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวใครไปตรวจสุขภาพที่สมิติเวชเนาะก็เจอคุณหมอแอนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะเนาะเนาะอ่าแล้วก็เดือนนี้นะคะเป็นช่วงเดือนสิงหาด้วยจริงๆแล้วนะคะก็เป็นเดือนแห่งวันแม่อะไรใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะว่าลูกกอล์ฟนะคะมีของขวัญอะไรนะคะมาฝากคุณแม่ค่ะซึ่งจริงๆดิฉันก็ให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
<chuckles>
<laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่โรงพยาบาลสมิติเวชกันนะคะ มาดูว่าสิ่งที่ลูกกอล์ฟมอบให้คุณแม่เนี่ย มันเป็นอะไร เราตามไปดูกันเลยนะคะ คุณแม่ก็ใส่แมสแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้หมามามาตรวจสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ เอ่อโปรแกรมเจาะเลือดก็จะดูเรื่องครอบคลุมเรื่องของสารอาหาร
อืม
หลักๆเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มนะครับ
ค่ะ
อืม ลักษณะการตรวจเราก็เจาะเลือดตรวจนะครับเพื่อดูว่าร่างกายมีความต้องการหรือว่าขาดสารอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
จะได้มาวางแผนว่าเออเราจะต้องทานอะไรเพิ่มเติม
ขาดตัวไหนบ้าง เสริมตัวไหนเข้าไป
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่หรืออาจจะต้องเอ่อแค่รับประทานเพิ่มเติมจากที่เราทานอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับในกลุ่มไหนเป็นพิเศษ
อย่างนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะคุณหมอ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ อย่างนี้ลานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ถูกใจของขวัญที่ลูกก๊อฟมอบให้มากค่ะ เอ่อ รู้สึกว่ามันมีทั้งสุขภาพกายใจที่ดีอะค่ะ ทำให้เรามีแรงที่จะทำอะไรต่อไปได้ค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาตรวจสุขภาพร่างกายกัน เพื่อความฟิตของร่างกายเรากันนะคะ เราไม่อยากให้ใครป่วยกันนะคะ
สำหรับรายการในวันนี้นะคะก็ต้องลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ดูรายการเราแล้วรู้สึกว่ารายการวันนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมนะคะกดแชร์ต่อนะคะไปให้คนรอบตัวของคุณนะคะไปให้ครอบครัวของคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรายการของเราด้วยนะคะเดี๋ยวตอนหน้านะคะเราจะเอาเรื่องราวสุขภาพอะไรมาฝากนะคะก็เจอกันนะคะวันนี้เราลาไปแล้วนะคะกับรายการ S Life by สมิติเวชนะคะรายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต